สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมก็จะพามา ดูการติดตั้งกล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับเข้ากับรถเจ้า Jazz ge นะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับว่ากล่องใบนี้ผมก็ได้มาในราคา ห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าราคาจริงมันเท่าไหร่นะครับ ก็จะพามาติดตั้งนะครับแล้วก็รีเซ็ต ตัวกล่องนะครับที่เจ้าของเดิมเขาเคยตั้งค่ามาแล้วเราก็มาดู ฟังก์ชันต่างๆและก็การใช้งานนะครับ ซึ่งกล่องใบนี้ก็จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับก็ไม่น่าจะมีไฟโชว์นะครับถ้าเราติดไฟ ครับสำหรับวิธีการติดตั้งนะครับตัวกล่องเขาก็จะให้ปลั๊กมาสองปลั๊กนะครับจะเป็นปลั๊กตัวผู้กับตัวเมียนะครับ ซึ่ง เราก็สามารถที่จะเอาไปเสียบเข้ากับปลั๊กเดิมของรถที่ติดอยู่กับคันเร่งได้เลยนะครับก็มาดูนะครับ นะครับ นี่คือกล่อง ปลั๊กเดิมนะครับแล้วก็ถอดถอดออกนะครับ โดยบีบกิ๊บล็อกนะครับแล้วก็ดึงออกได้ นะครับ แล้วเราก็ เอาปลั๊กของกล่องนะครับมาเสียบเข้าแทนที่ได้เลยนะครับซึ่งซึ่งปลั๊กเนี่ยมันตรงรุ่นแล้วนะครับเราก็สามารถเสียบได้เลยนะครับจะมีล็อกของมันเลยนะครับไม่ต้องกังวลนะถ้าไม่เข้าล็อกมันมันก็จะเสียบไม่เข้านะครับ ก็เอาตัวเมียของกล่องนะครับเข้ากับตัวผู้ของคันเร่งนะครับ ถ้าเข้าแล้วจะได้ยินเสียงแก๊กนะครับ แล้วก็ตัวเมียของกล่องครับเข้ากับตัวผู้ของคันเร่งนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ทำการ ตั้งปลั๊กเข้าไปแล้วนะครับ ก็ให้เรามาบิดสวิตช์กุญแจนะครับ ไปที่ สวิตช์แรกนะครับแต่ยังไม่สตาร์ทนะครับ ก็กล่องก็จะขึ้นมาที่โหมด เอ ไอ นะครับก็ให้เราทำการ รีเซ็ตตัวกล่องก่อนนะครับโดยการกดสองปุ่มพร้อมกันนะครับ นะครับ กล่องก็จะขึ้นมาที่เป็นรูปตัว C กระพริบนะครับ ซึ่งจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการ เหยียบคันเร่งของรถนะครับไปจนสุดโดยที่ไม่ยังไม่สตาร์ทเครื่องนะครับ ก็รอตัวเลขก็จะวิ่งไปนะครับ หนึ่งถึงห้า นะครับก็จนกว่าจะขึ้นตัว A นะครับ โอเคครับ จากนั้นเราก็ทำการสตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับ ก็ ดูนะครับ กล่องนะครับจะมีทั้งหมดเก้าโหมดนะครับ โหมดแรกคือโหมด เอ ไอ นะครับ เอ ไอ นี่โหมดการทำงานของมันนะครับจะประมวลผลการทำงานอัตโนมัตินะครับตามการขับขี่ของเรานะครับ โหมดที่สองคือโหมด F นะครับโหมดสปอร์ตนะครับ จะเป็นการ ขับ ในแบบสปอร์ตนะครับที่ รอบกำลังมาเร็วนะครับตามเท้าเราเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นโหมด P นะครับซึ่งจะเป็นโหมดควันนะครับเราไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าของเราเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ โหมดต่อไปครับคือโหมด H นะครับโหมด H นี้จะเป็นโหมดเดินหอบรอบเครื่องนะครับ ซึ่งโหมดนี้ก็สามารถปรับระดับเสียงหอบได้นะครับและก็มีหลายเสียงให้เราเลือกถึงเก้าเสียงนะครับ โหมด U นะครับก็คือโหมด Control นะครับ ซึ่ง เราก็สามารถล็อกระดับความเร็วได้นะครับ ในการเดินทางใน ระยะ เส้นตรง นานๆนะครับ นะครับโหมดต่อไปนะครับโหมด L นะครับ โหมด L นี่จะเป็น โหมดล็อกคันเร่งนะครับแล้วก็โหมดต่อไปนะครับ โหมด E นะครับจะเป็นโหมด Eco นะครับ ซึ่งจะทำให้คันเร่งเราเบาแล้วก็หน่วงเป็นโหมดประหยัดน้ำมันนะครับ ดูการทำงานของแต่ละโหมดกันเลยนะครับ โหมด แรกนะครับก็คือโหมด A นะครับซึ่งดูที่วัดรอบนะครับ โหมดที่สองนะครับ โหมด F นะครับ มีทั้งหมดเก้าระดับนะครับดูผมจะเพิ่มที่ ระดับที่ห้านะครับแบบนี้นะครับ นะครับ ดูนะครับ ดูอันนี้คือ เร่งเดิมนะครับจะหน่วงนะครับ หรือดูง่ายๆครับเราปรับเร็วไว้ที่ สองพันรอบนะครับ ก็เพิ่มทีละระดับนะครับ โอเคนะครับสำหรับโหมดนี้นะครับ โหมดต่อไปนะครับ คือ โหมดหอบนะครับก็มีทั้งหมด เก้าเสียงครับเดี๋ยวเรายกตัวอย่างหนึ่งเสียงนะครับ ถ้าดูการทำงานของไมค์นะครับ นะครับ อันนี้คือรถเดิมนะครับ ซึ่งแล้วก็ถ้าเสียงเบาก็สามารถเพิ่มเสียงได้นะครับโดยการกดปุ่มค้างนะครับ นะครับ จะขึ้นเลขศูนย์กระพริบนะครับ เดี๋ยวนะครับ ระดับที่หนึ่งนะครับ ระดับที่สองนะครับ แล้วก็สามารถปิดโหมดได้โดยการที่ไล่ไปให้กลับมาที่เลขศูนย์นะครับ นะครับนี่คือปิดโหมดเดินหอบนะครับ ต่อไปนะครับ คือโหมดดูนะครับ ซึ่งเป็นโหมดที่ใช้เดินทางระยะไกลล็อกคันเร่งนะครับ ก็มาดูกันนะครับที่รอบนะครับ ซึ่งผมต้องการใช้ที่ สองพัน นะครับ แล้วก็ล็อกนะครับ โดยการ กด หนึ่งทีนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ ปล่อยคันเร่งนะครับ นี่คือมันก็จะล็อกให้เรานะครับ พอเราต้องการกลับมาโหมดปกติแล้วกดหนึ่งทีครับ ก็ปกติแล้วนะครับ ซึ่ง ส่วนมากนะครับ ก็จะน่าจะใช้ เอ ไอ นะครับ เป็นการ อ่านค่าหรือว่าประเมินผลการขับขี่ของเรานะครับ ตามลักษณะการขับขี่นะครับ แต่ถ้าใครชอบซิ่งหน่อยนะครับ ก็ไปโหมด F นะครับ ซึ่ง ผมว่ากล่องใบนี้ก็ น่าจะโอเคนะครับ ก็ไม่น่าราคาก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็น่าจะเห็นผลด้วยนะครับ ใช้แล้วก็เห็นผลจริงนะใช้งานได้จริงนะ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องๆที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับ กดแชร์ให้ผมด้วยนะ เพื่อ ทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับ